Hello, my dear students, and welcome to the English Ogu by Ajahn Major Doctor Rachen Misri from the Faculty of Education, Chulalongkorn University. Today I will continue about the reading comprehension from the uh, previous lecture. Uh, first of all, let's take a look at the learning outcomes. The learners will be able to apply the knowledge of types of reading questions and uh, choose the right choice of reading questions. This is very important. Number two. And the last one, answer the questions based on types of reading questions. ในพารากราฟที่หนึ่งได้แปลให้ตัวนักเรียนและก็ผู้เรียนได้รับทราบแล้วนะครับ วันนี้จะมาแปลซ้ำอีกหนหนึ่งเพื่อที่จะได้ต่อเนื่องกับอีกสามพารากราฟที่เหลือนะครับ The creators of grammar creators ก็คือผู้สร้างนะครับผู้สร้างไวยากรณ์ ใครหนอเป็นผู้สร้างไวยากรณ์ No student of a foreign language needs to be told ไม่มีนักเรียนหรือผู้เรียนภาษาต่างประเทศคนใดที่จำเป็นจะต้องถูกบอกว่า grammar ไวยากรณ์เนี่ย is complex เป็นเรื่องที่มันยุ่งยากซับซ้อน นั่นหมายความว่าผู้เรียนภาษาต่างประเทศทุกคนจะรู้นะครับว่าในภาษาต่างประเทศเนี่ยเรื่องของไวยากรณ์เป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อน ไม่ต้องมีใครมาบอกเขาเขารู้เอง By changing word sequences and by adding a range of auxiliary verbs and suffixes โดยการเปลี่ยนลำดับของคำและโดยการเพิ่มพวกที่เป็นกริยาช่วยหรือเป็น suffix นะครับ suffix ก็คือคำที่ไปเพิ่มเติมไว้ข้างหลังคำต่างๆในภาษา เราก็จะสามารถ we are able to เราก็จะสามารถที่จะ communicate สื่อสาร tiny variations ความแตกต่างที่มันเล็กน้อย in meaning ในความหมายได้นั่นก็หมายความว่าถ้าเราใช้กริยาช่วยเข้าไป หรือเราใช้ suffix ไปเติมข้างหลังคำมันก็จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความหมายได้บ้างก็เล็กน้อยนะครับ We can turn a statement into a question. เราสามารถเปลี่ยนข้อความคำว่า statement หมายถึงข้อความที่เป็นบอกเล่า ให้เป็นคำถาม Uh, state whether an action has taken place แล้วก็สามารถบอกคำว่า state ในที่นี้เป็น verb นะครับ สามารถบอกหรือกล่าวได้ว่าการกระทำนั้นมันได้เกิดขึ้นแล้วหรือยัง สังเกตดูรูปประโยคด้วยนะครับว่าเป็น present perfect tense เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตดำเนินจนกระทั่งถึงปัจจุบัน Or it's soon to take place หรือการกระทำนั้นๆ มันจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ and perform many other word tricks แล้วก็มันสามารถที่จะทำคำว่า perform แปลว่าปฏิบัติหรือกระทำ มันสามารถที่จะทำอะไรครับทำการ tricks tricks หมายถึงเป็นกลเม็ดเป็นเป็น วิธีการ ของคำ อื่นๆอีกมากมาย to convey ที่จะสื่อคำว่า convey แปลว่าสื่อ หรือนำพาสื่อ subtle differences คำนี้ออกเสียง subtle ตัว b boy silent นะครับ มันสามารถที่จะสื่อหรือบอกอบอกความแตกต่างที่มันลึกซึ้งที่มันชัดเจนในความหมายได้ Nor is this complexity inherent to the English language และหรือไม่เหรอไอความซับซ้อนนี้มันก็ทำไมครับ มันก็จะ inherent กับภาษาอังกฤษ All languages ภาษาทั้งหลายแหล่ even those of so-called primitive tribes แม้แต่ภาษาของชนเผ่าที่เป็นชนเผ่าโบราณหรือดั้งเดิมคำว่า primitive have clear grammatical components ก็จะมีองค์ประกอบทางด้านไวยากรณ์ที่ชาญฉลาด นั่นหมายความว่าทุกภาษาต่างประเทศเนี่ยเอ๊ะเขาคิดได้ยังไงหนอ องค์ประกอบของไวยากรณ์ ซึ่งมันมีความซับซ้อนมันมีความเป็นกฎเป็นเกณฑ์นะครับเขาคิดได้ยังไงที่มันชาญฉลาด The Cherokee Pronoun System ระบบคำสรรพนามของ Cherokee ถ้าตัวผู้เรียนตัวนักเรียนได้อ่านเรื่องราวก็จะทราบนะครับว่า Cherokee เนี่ยเป็นชนเผ่าอินเดียนแดง ในทวีปอเมริกาเหนือ ก็คือในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนใหญ่และแคนาดาด้วยนะครับ ระบบสรรพนามของชนเผ่า Cherokee เนี่ย have uh, for example ยกตัวอย่าง can distinguish between สามารถที่จะแยกความแตกต่างระหว่างคำว่า you and I แล้วก็ several other people คนอื่นๆอีกหลายคนและตัวฉัน แล้วก็คำว่า you แล้วก็คนอื่นๆ อีกหนึ่งคนและตัวฉัน ซึ่งทั้งสามกลุ่มเนี่ยนะครับ in English all these meanings ความหมายทั้งหมดเหล่านี้ทั้งทั้งสามกลุ่มเนี่ย Are summed up in the one crude pronoun มันก็จะถูกสรุปอยู่ในคำสรรพนามที่มันดิบๆ เพียงตัวเดียวเท่านั้นก็คือคำว่า we เห็นไหมครับ ในระบบภาษาอังกฤษใช้ we ตัวเดียว แต่ในระบบสรรพนามของชนเผ่าเชอโรกีมีตั้ง สาม สาม กลุ่มที่จะใช้เรียกคำสรรพนาม Grammar is universal ไวยากรณ์เนี่ยเป็นเรื่องของสากลครับ universal แปลว่าจักรวาล ครอบจักรวาล and plays a part คำว่า plays a part ก็หมายถึงมีบทบาทที่สำคัญนะครับ uh, in every language ในทุกภาษา no matter how widespread it is ไม่ว่าภาษานั้นจะเป็นที่แพร่หลายอย่างไรก็ตาม So ดังนั้น the question which has baffled many linguists ดังนั้นคำถามที่มันทำให้เกิดความ baffle กับนักภาษาศาสตร์เป็นจำนวนมาก is ก็คือ who created grammar ใครหนอเป็นผู้สร้างไวยากรณ์ อันนี้ก็คือ paragraph แรกนะครับ paragraph ที่สอง ประการแรกเลย มันดูเหมือนว่าคำถามนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะตอบ To find out how grammar is created การที่จะค้นหาว่าไวยากรณ์เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรนั้น ใครคนใดคนหนึ่ง needs to be present จำเป็นที่จะต้องไปอยู่จะต้องไปอยู่ at the time ณช่วงเวลา ณเวลา of a language creation ของการสร้างภาษานั้นๆ ก็แปลว่าคนที่จะบอกได้ว่าไวยากรณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง คนนั้นต้องอยู่ตอนที่เขาคิดกฎเกณฑ์ไวยากรณ์ในช่วงเวลานั้นเลย documenting its emergence แล้วก็ทำไมครับทำการศึกษาค้นคว้าหาหลักฐานคำว่า document เนี่ยปกติแปลว่าเป็นเอกสารเราก็จะต้องทำไมครับ ค้นคว้าหา emergence emergence หมายถึงการเกิด การโผล่ Many historical linguists นักภาษาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องประวัติศาสตร์ สามารถที่จะ trace trace มีคำว่า trace แล้วก็มีคำว่า back ผู้เรียนนักเรียนสังเกตดูนะครับ สามารถที่จะย้อนกลับไปศึกษาค้นคว้าภาษาที่มันซับซ้อนและเป็นภาษาสมัยใหม่ ก็คือที่เพิ่งเกิดขึ้นหลายๆ ภาษาเลย to earlier languages โดยกลับไปศึกษาค้นคว้าภาษาในยุคแรกๆ but แต่อย่างไรก็ตาม in order to answer the question เพื่อที่จะตอบคำถามว่าภาษาที่ยุ่งยากซับซ้อนเหล่านี้ are actually formed มันถูกสร้างขึ้นมาจริงๆ แล้วถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรนั้น the researcher นักวิจัย needs to observe จำเป็นที่จะต้องไปสังเกต how languages are started ว่าภาษาเหล่านั้นเนี่ยมันถูกถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง ถูกทำให้เริ่มต้นได้อย่างไร from scratch จาก scratch ถ้าตัวผู้เรียนตัวนักเรียนทราบว่า scratch เนี่ยปกปกติมันจะแปลว่าไก่เขี่ยอะไรก็ตามที่ขยุกขยุย อย่างเช่น scratch paper เนี่ยหมายถึงกระดาษทดนะครับเราก็จะทราบว่าโอ้ start started from scratch อันนี้เป็นรูปประโยค passive voice นะครับ Amazingly แล้วน่าทึ่งมากเลย However, this is possible สิ่งนี้เป็นไปได้ ก็แปลว่าเขาสามารถตอบได้ว่าภาษา โดยเฉพาะเรื่องกฎไวยากรณ์เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร และถูกสร้างโดยใคร นั่นคือสอง paragraph ที่เราได้พูดคุยไปแล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อน คราวนี้ paragraph ใหม่นะครับ Some of the most recent languages evolved due to the Atlantic slave trade. ภาษาสมัยใหม่คำว่า recent แปลว่าเมื่อเร็วๆนี้ ภาษาเมื่อเร็วๆนี้ล่าๆนี้ที่สุดบางภาษานั้นมัน evolve evolve เป็น verb แปลว่าวิวัฒนาการ มันค่อยๆเป็นค่อยไป เป็นการเปลี่ยนแปลง มันวิวัฒนาการ due to due to เป็น preposition แปลว่าเป็นเพราะว่าหรือเนื่องมาจาก เนื่องมาจากการ slave trade การค้าทาสในแอตแลนติก At that time ในช่วงเวลาดังกล่าว slaves from a number of different ethnic, uh, ethnicities พวกทาสจากคำว่า a number of แปลว่ามากมาย พวกทาสจากคนที่เป็นทาสเนี่ยจากทำไมครับ กลุ่มชนคำว่า ethnicities ก็คือกลุ่มชน ที่มีความแตกต่างกันหลายๆ กลุ่มเลย were forced to ก็ถูกบังคับให้ทำไมครับ work together ทำงานด้วยกัน under colonizers rule ภายใต้กฎของผู้ล่าอาณานิคมคำว่า colonizers นะครับ เรารู้ว่ามี colony colonial แล้วก็ colonize แล้วก็ colonizer นะครับ since since ตรงนี้แปลว่าเป็นเพราะว่า since จะแปลว่าตั้งแต่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยคำหนึ่งคำเนี่ยมันจะมีความหมายมากกว่าหนึ่งอย่าง ตัวผู้เรียนตัวนักเรียนจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าคำนี้เป็นคำประเภทใด และมีความหมายอย่างไรในบริบทที่เฉพาะนะครับ เพราะว่า they had no opportunity they ก็คือใครครับ พวกทาสคนที่เป็นทาสเหล่านั้น had no opportunity ไม่มีโอกาส to learn ที่จะเรียนรู้ each other's languages ภาษาซึ่งกันและกัน คือแต่ละคนก็มาจากชนกลุ่มต่างๆ ภาษาก็แตกต่างกัน ดังนั้นเขาไม่มีเวลาที่จะเรียนรู้ภาษาของกันและกัน They developed พวกเขาจึงได้พัฒนา a makeshift language called a pidgin พวกเขาจึงได้พัฒนาภาษาที่เป็น makeshift อ่ะ makeshift เดี๋ยวคำนี้จะถูกถาม เพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่แปลให้ฟัง ที่เรียกว่า pidgin Pidgin นี่ก็จะเป็นภาษาที่เกิดจาก กลุ่มคนที่มีเชื้อชาติ สัญชาติที่มันแตกต่างกัน แล้วก็เข้ามาสร้างภาษา Pidgin ขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อสารกันรู้เรื่อง Pidgins are strings of words เขาก็จะบอกว่า Pidgin นั้นเป็น string string ก็แปลว่าเชือกใช่ไหมครับ เป็นเชือกหลาย ๆ เส้น of words ก็คือเป็นเป็นเอาคำเนี่ยมาร้อยเรียงเข้าด้วยกัน copied from ซึ่งลอกเลียนแบบมาจาก the language of the land owner ซึ่งถูกลอกซึ่งถูก copy มาจากภาษาของผู้เป็นนายจ้าง land owner ก็คือเจ้าของที่ดิน พวกที่เป็นนายทาส They have little in the way of grammar uh, they have little in the way of grammar แปลว่าพวกมันเนี่ย คือภาษา pidgins เนี่ย เรียกว่ามีวิถีของไวยากรณ์เนี่ยเล็กน้อยนะครับ And in many cases แล้วก็ในหลาย ๆ กรณี it is difficult for a listener มันเป็นการยากสำหรับผู้ฟัง to deduce ที่จะ deduce แปลว่าสรุปความ when an event happened เมื่อเหตุการณ์หนึ่งๆได้เกิดขึ้น and who did what to whom และใครทำอะไรกับใคร แล้วก็จะมีข้อความที่เป็นประโยค A ประโยค B ประโยค C และประโยค D dog ซึ่งเดี๋ยวจะมีอยู่ในตัวคำถามนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะพิเศษที่ตัวนักเรียนหรือผู้เรียนอาจจะไม่เคยเห็นในข้อสอบ Speakers need to use ผู้พูดเองจำเป็นที่จะต้องใช้ circumlocution uh, circumlocution in order to เพื่อที่จะทำไมครับ make the meaning understood เพื่อที่จะทำให้ความหมายของพวกเขานั้นถูกเข้าใจ เพราะฉะนั้น circumlocution มันก็คือสภาพแวดล้อม สภาพการ เพื่อที่จะทำให้ภาษา เพื่อที่จะทำให้ความหมายนั้นถูกเข้าใจ Interestingly น่าสนใจอย่างยิ่งเลย However, all it takes for a pidgin to become a complex language สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ทำให้ภาษาของ Pidgin นั้นมีความซับซ้อน is ก็คือ for a group of children ก็คือสำหรับกลุ่มของเด็กๆ กลุ่มของเด็กๆ to be exposed to it ที่ทำไมครับ ได้รับภาษาพวกนี้ คือเด็กๆเขาเล่นกันนะครับแล้วเขาก็ทำไม แต่ละคนก็มาจากต่างเผ่ากัน และเด็กพวกนี้ก็พัฒนาภาษาพิจินพวกนี้ขึ้นมา At the same time ในเวลาเดียวกัน when they learn their mother tongue เมื่อพวกเขาได้เรียนรู้ภาษาแม่ของตัวเองด้วย โอเคนะครับ ต่อมาในประโยค C Slave children เด็กๆที่เป็นทาสเนี่ย did not simply copy the strings of words ไม่เพียงแต่ทำไมครับ ลอกเลียนแบบกลุ่มคำอ่า ของภาษา uttered by ที่ถูกพูดถูกแสดงออกโดย the elders โดยผู้ใหญ่ โดย พ่อแม่ปู่ย่าตายาย They adapted their words พวกเขาได้ทำไมครับ adapted ได้ปรับคำพูดของพวกเขา to create a new expressive language ให้มาเป็นภาษาที่ แสดงความรู้สึก แสดงความหมายและเป็นภาษาใหม่ ประโยคข้อ D dog complex grammar systems complex grammar system ระบบไวยากรณ์ที่ซับซ้อนของ ของ ภาษา which emerged from Pidgin ซึ่งเกิดจากภาษา Pidgin are termed ได้ถูก ให้ คำจำกัดความว่า Creoles เป็นภาษา Creoles นะครับ and they are invented by children และภาษาเหล่านั้นถูกประดิษฐ์โดยเด็กๆ เห็นไหมครับ โอ้ amazing เราก็จะได้ทราบละ พารากราฟต่อมา Further evidence of this หลักฐานต่อไปของสิ่งนี้ can be seen in สามารถถูกพบเห็นได้ in studying sign languages ในการศึกษาภาษาใบ้นะครับ ในการศึกษาภาษาใบ้ for the deaf สำหรับผู้หูหนวกนะครับ Sign languages are not simply a series of gestures ภาษา สำหรับ เขาเรียกว่า ภาษาท่าทางภาษาสัญลักษณ์นะครับ Sign languages are not simply มันไม่ใช่แค่เพียง a series ลำดับ ของ gesture การแสดงออกทางท่าทาง They utilize the same grammatical machinery มันได้ใช้กลไกทางด้านไวยากรณ์เดียวกัน that is found ซึ่งได้ถูกพบ in spoken languages ในภาษาพูด Moreover ยิ่งไปกว่านั้น เราก็สังเกตดูนะครับ moreover ก็จะเป็น conjunction เพิ่มเติมความ ยิ่งไปกว่านั้น there are many different languages มีภาษาที่แตกต่างกันอีกมากมาย used worldwide ที่ถูกใช้ทั่วโลก The creation of one such language การสร้างสรรค์ของภาษาหนึ่งภาษาเช่นนั้น was documented ได้ถูกศึกษาค้นคว้าทางเอกสาร quite recently เมื่อเร็วๆนี้เอง in Nicaragua ในประเทศนิคารากัว ต่อมา เขาบอกว่า previously ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้น all deaf people คนที่หูหนวกทุกคน were isolated ได้ถูกโดดเดี่ยว from each another ซึ่งกันและกัน ก็แปลว่าเขาเขาไม่ได้มีการสื่อสารไม่มีการพูดคุยกัน Although children were taught speech ถึงแม้ว่าเด็กๆเนี่ยได้ถูกสอน speech คำพูด And lip reading และให้และการอ่านริมฝีปาก in the classroom ในห้องเรียน In the playgrounds ในสนามเด็กเล่น They began to invent พวกเด็กๆเหล่านั้นได้เริ่มต้นการประดิษฐ์ their own sign system ระบบสัญลักษณ์ของพวกเขาเอง Using the gestures โดยการใช้ท่าทาง that are, that used at home that they used at home ที่พวกเขาใช้ที่บ้านกับพ่อแม่ It was basically a pidgin ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วมันก็คือภาษา pidgin นั่นเอง โอเค Each child used the signs differently เด็กแต่ละคนก็จะใช้ท่าทางใช้สัญลักษณ์ที่แตกต่างกัน And there was no consistent grammar และมันก็ทำไมครับ ไม่มีไวยากรณ์ที่ consistent ตัวนี้ก็อาจารย์จะไม่แปลเพราะว่าจะอยู่ในตัวโจทย์คำถาม However แต่อย่างไรก็ตาม children who join the school เด็กผู้ซึ่งอะไรครับ เด็กผู้ซึ่งไปเรียนหนังสือไปโรงเรียน later ในเวลาต่อมา when this inventive sign system was already around เด็กๆพวกนี้เขาก็ไปโรงเรียนในเวลาต่อมาเมื่อณเวลานั้นภาษระบบของภาษาที่เป็น sign language เนี่ยมันได้ถูกสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ was already around ก็คือมีอยู่ถูกสร้างแล้ว developed ถูกแล้วก็ได้มีการพัฒนา a quite different sign language ได้มีการพัฒนาเป็นภาษาสัญลักษณ์ภาษาท่าทางที่มันแตกต่างกันออกไป Although it was based on the signs of the older children ถึงแม้ว่ามันมีพื้นฐานมาจากสัญลักษณ์สัญการท่าทางของเด็กที่มีอายุมากกว่าก่อนหน้านั้น The younger children's language ภาษาของเด็กๆที่อายุน้อยกว่าเนี่ยในยุคหลังเนี่ย was more fluid and compact มันจะทำไมครับ fluid fluid ก็แปลว่าไหลลื่น และก็ compact compact แปลว่ากระชับ And it utilized a large range of grammatical devices และมันก็มีการใช้ขอบเขตที่กว้างของกลไกทางไวยากรณ์คำว่า devices แปลว่ากลไกหรือเครื่องมือ to clarify เพื่อที่จะทำไมครับ clarify ความหมาย What is more สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้น All the children use the signs in the same way เด็กๆพวกนี้ใช้สัญลักษณ์ใช้ท่าทาง แบบเดียวกัน ด้วยวิธีการเดียวกัน A new Creole was born. ภาษาครีโอภาษาใหม่เนี่ยจึงได้เกิดขึ้นครับ paragraph สุดท้ายนะครับ Some linguists believe that นักภาษาศาสตร์บางคนมีความเชื่อว่า many of the world's most established languages ภาษาที่ถูกสร้างขึ้นส่วนใหญ่ของโลก were Creoles at first จะเป็นภาษาครีโอก่อน The English past tense uh, past tense ของภาษาอังกฤษ ed ending การลงท้ายด้วย ed may have evolved from the verb do มันอาจจะพัฒนา เพราะฉะนั้นตัวผู้เรียนตัวนักเรียนจะต้องทราบว่า may have บวก verb ช่องสามเนี่ยเป็นโครงสร้างไวยากรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสันนิษฐานนะครับ อาจจะพัฒนาอาจจะวิวัฒนาการมาจาก verb คำว่า do it ended มันเติมมันสิ้นสุดลงเนี่ยหรือไอตัว ed เนี่ย may once have been it ended uh, it ended อาจจะมาจากคำว่า it ended ก็ได้นะครับ ก็เลยกลายเป็น it ended เติม ed therefore เพราะฉะนั้น it would appear that มันจะดูเหมือนว่า even the most widespread languages ภาษาที่เป็นที่แพร่หลายของโลกส่วนใหญ่เนี่ย were partly created by children ถูกสร้างเป็นบางส่วนโดยเด็กๆ Children appear to have innate grammatical machinery มันดูเหมือนว่าเด็กๆเนี่ยจะมีกลไกทางไวยากรณ์มาตั้งแต่เกิดคำว่า innate เป็น adjective แปลว่ามีมาตั้งแต่เกิด uh, in their brains ในสมองของพวกเขา which springs to life ซึ่งทำไมครับ มันเกิดแบบ active เกิดมีชีวิตชีวาขึ้นมา when they are first trying เมื่อพวกเขาพยายามครั้งแรก to make sense of the world the world ที่จะทำให้ทำไมครับ รู้เรื่องราวความหมายของโลก around them ที่อยู่รอบๆเขา to make sense of the world around them. Their minds can serve to create logical จิตใจของพวกเขาทำไมครับ สามารถที่จะใช้เพื่อที่จะสร้างสรรค์ logical complex structure ไวยากรณ์หรือโครงสร้างที่มันมีเหตุมีผลและก็ซับซ้อน even when there is no grammar หรือแม้แต่เมื่อไม่มีไวยากรณ์ present ปรากฏอยู่ for them สำหรับพวกเขา to copy ที่จะลอกเลียนแบบคำถามจะมีอยู่ สิบ ข้อด้วยกัน ได้แปลเนื้อเรื่องทั้งหมดให้นักเรียนทราบแล้วนะครับ แล้วก็เวลาของเราเนี่ย ก็จะจบลงแล้ว เพราะฉะนั้น สิบ ข้อเดี๋ยวให้ตัว นักเรียนตัวผู้เรียนไปทำมาเป็นการบ้าน แล้วครั้งหน้าอาจารย์จะมาเฉลยให้เลยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วก็เราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ